สวัสดีค่ะ พวกเรานะคะนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาภาคพายัพเชียงใหม่นะคะ จากสาขาภาษาอังกฤษธุรกิจนะคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ห้วยน้ำรินฟาร์มจังหวัดลำพูนนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเราได้รับเกียรติอย่างยิ่งนะคะ ที่มีวิทยากรซึ่งเป็นเจ้าของฟาร์มเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวเราไปรู้จักกับเจ้าของฟาร์มเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตแนะนำตัวหน่อยนะคะ
สวัสดีครับ ผมอารามอุปโจงเป็นเจ้าของห้วยน้ำรินฟาร์มครับ
ค่ะวันนี้นะคะ พวกหนูนะคะก็ได้เล็งเห็นฟาร์มห้วยน้ำรินฟาร์มนะคะ เป็นฟาร์มตัวอย่างที่ดีนะคะ วันนี้จึงขออนุญาตคุณอารามนะคะ เข้ามาศึกษาดูงานเกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงในการนำขี้ไก่หรืออะไรไปทำวนใช้ในการวนเวียน ซึ่งได้รับประโยชน์ทั่วกันนะคะ วันนี้นะคะ พวกหนูก็ขออนุญาตมาศึกษาดูงานที่นี่ด้วยนะคะ ค่ะเรากำลังเดินไปที่ฟาร์มนะคะ ฟาร์มนี่จะเป็นตัวอย่างฟาร์มไก่ไข่นะคะ
แม่ไปแม่
ตามมาดูเลยค่ะ นี่จะเป็นทางเข้าฟาร์มไก่ของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะไปดู
ของเขาของเขา
เข้าบ่อไบโอแก๊ส
เดี๋ยวเราจะไปดูบ่อไบโอแก๊สกันนะคะ
ระบบไบโอแก๊ส
ไก่ไม่อยู่
ที่เล่นกบมัน
โอ้ย
นั่นคือจะดีใจ
นี่ก็คือบ่อขี้ไก่นะคะ คือขี้ไก่จะอยู่จากนู้นลงท่อมาแล้วก็จะมาลงบ่อนี้นะคะ
อธิบายตัว คนที่ไม่ได้ค่อยอธิบายตัว จะได้ออกกล้อง
นี่นะ อันนี้มันเป็นบ่อพักขี้ไก่ค่ะ ที่เขาจะเอาไปทำไบโอดีเซลค่ะ
ไบโอแก๊ส ไบโอแก๊ส
ได้เนาะ หมดอะจะถูกล้าง
ซูมไปที่ไก่หน่อย
ถ้าล้างแล้วที่นี่ล้างเสร็จแล้วเขาจะไหลมาตามน้ำ ไหลมาตามน้ำ เข้าในระบบที่ ที่เดิมอยู่ขึ้น
ตรงนี้จะเป็นกากขี้ไก่ค่ะขน เอ๊ะอะไร ขนไก่นะคะแล้ว
จุดเติม ขี้ไก่
จุดเติมขี้ไก่แล้วตรงนี้มันจะกองขนไก่
ใช่ เพราะว่า เดี๋ยวอธิบายให้ฟังแล้วค่อยไปเข้าที่ใช่ก็ค่อยไอ้
มาใกล้ๆเลย
อาทิตย์ไอ้ถ่ายวิดีโอพอจุดที่สอง จุดที่สองนั่นคือจุดแรกเนี่ยคือเป็นที่ดักหินเก็ต ดักหินเก็ตก่อนนะเสร็จแล้วจุดนี้จะเป็นจุดที่สองคือเอาขนไก่ออก
อันนี้จะเป็นรังขนไก่มาเก็บไว้
ใช่ดักขนไก่หรือเศษไอ้ขยะที่จะไปอุดตันระบบ
ค่ะ ค่ะ
นะ แล้วทีนี้จุดนี้คือจุดเริ่มแรกของบ่อขี้โคลน จุดโดมจะอยู่ข้างใน
เริ่มแรก
นะโอเคใช่
อันนี้คือจุดที่สองค่ะ
น้ำอย่าง
น้ำคือ จะมีกลิ่นที่
อันนี้ นี่จะเป็นจุดแรกนะคะ
เขาเอามา
ที่เราจะดักขนไก่นะคะ เป็นจุดแรกของการเป็นจุดที่สองของการดักขี้ไก่นะคะ เพื่อจะส่งไปยัง โดมนะคะ ซึ่งจุดที่สองนี้นะคะ เราก็จะมีการบำบัดขนไก่เรียบร้อยแล้วนะคะ ขนไก่นี่
ตากคนไก่ออก
เราต้องตากขนไก่ออกเพื่อจะได้ไม่เป็นการอุดตันขี้ไก่ที่เราจะนำไปบำบัดนะคะ
ค่ะ ไม่ใช่แล้ว ค่ะ
อันนี้เป็นวิธีการบำบัดนะคะ จุดนี้จะเป็นจุดที่เราจะกรองขนไก่เรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อไม่ให้เกิดการอุดตันระหว่างการกรองขี้ไก่นะคะ
โดยกากขี้ไก่ที่เราสามารถมาเป็นปุ๋ยได้ค่ะปุ๋ยต้นมงต้นไม้ เพราะในขนไก่มีแคลเซียมค่ะ มาละ เอาไปที่พอที่เราไป
ตั้งหน้าโดยที่เขาเบาออกเนี่ย มันจะทำเป็นตัวขัดขวางการเกิดไบโอแก๊สอยู่
อืม
เพราะฉะนั้นเราจะต้องเอาออกตรงนี้ออกไปได้ ยังจะเห็นได้ว่าเนี่ยยังมีดักแด้ของแมงวันอยู่ ดักแด้ของแมงวันอยู่ เมื่อเพราะว่าแมงวันมันจะไข่เสร็จแล้วเขาอาจจะบหันตัวมันอยู่ พอมันเข้าไปในระบบละ มันจะไปดักแด้แล้วมันก็บ่มีออกซิเจนหายใจ
อืม
มันบ่มีออกซิเจนสุดท้ายมันก็ต้องเหลือแต่ดักแด้ ตรงนี้ไอ ระดับน้ำคือระดับตัวใน ตัวนี้นะ
เอากับตัวไหนจะมีประมาณไหม
เท่ากันเดี้ยเลย
มันก็คือ
ระดับเดียวกัน
มันก็มันมีมันคือมันจะผสมกว่านี้นะมันก็ค่ะ
นั่นตีลอยขึ้นนั่นคือไบโอแก๊สนะ
แก๊สอยู่ข้างบน
แก๊สอยู่ข้างบนนะ
อืม
ผ้าใบตรงนี้เจ้คนดึงติดตั้งอยู่ประมาณ30กว่าคน แต่ว่าวันนี้มันขึ้นเพราะว่า แรงดันของ แก๊สมีเทน ถามว่าถ้าว่าเขาจะดูว่า แก๊สมีเทน ตีออกจากฟาร์มปศุสัตว์หรือว่าการทำไร่ทำนานะเขาบอกว่าเป็นอันตรายต่อชั้นบรรยากาศนะ โอเคใช่ แต่ว่าเขาบอกเคยเห็นหน้าตารูปร่างของมันได้ แต่ถ้าหากว่าเขาจับมาอยู่ในบอลลูนเนี่ย แค่ฟาร์มนี้ฟาร์มเดียวยังได้ขนาดนี้ แล้วถ้าหากว่าเราไปดูกลับไปมาดูว่าทั่วประเทศมีการผลิตปศุสัตว์ไป เริ่มมีการ มันจะมีแก๊สมีเทนออกมาอะไรแล้วก็ไปทำลายชั้นบรรยากาศไป
ว่ายไม่ ปล่อยบ
การจัดการในตรงนี้ อันนี้คือ ถ้าว่าเขาเอาไอ้การตะกอน จากขนไก่หน้าออกไปนะ
อ๋อนี่กดไว้
กินมีกิน
ถ้ามันกิน
ใช่มีกินนี่
กินอะไรวะ มันนิดเลยนะ
อันนี้จะเป็นตะกอนล่าง
มันจะมีกลิ่นอยู่
ตะกอนล่างไอ้หลังจากที่มันหมักเรียบร้อยละ หมักเรียบร้อยละคือแก๊สจะลอยขึ้นข้างบน
ครับ
ชั้นต่อมาจะเป็นน้ำใสน้ำที่ออกไปแล้วข้างล่างสุดอ่ะจะเป็นกากตะกอนมันจะแบ่งชั้นกันอยู่
ครับ
พอมันแบ่งชั้นกันมานะเราสามารถที่จะดึงตัวนี้ออกไปสู่ลานตาก
อ๋อแต่
อันนี้จะเป็นตะกี้หั่นเป็นน้ำใสคือน้ำข้างบน
โอ้อันนี้เป็นคุณ
อันนี้คือช็อกโกแลต
<laughs>
ช็อกโกแลตเลยใครชอบคือช็อกโกแลต
มันจะไปปุ้นมั้งคะ
กลับไปบ่อซีทีเป็นการผสมเติมเชื้อข้างหน้า
อ๋อ
หลักวิทยาศาสตร์คือเป็นการเติมเชื้อ
นี่คือการเติมเชื้อ
อันนี้
อันนี้เป็นการปล่อยเติมเชื้อ
เขาบอกใจไอ้
ไปข้างหน้าค่ะเมื่อกี้เนาะที่จุดที่หนึ่ง
สังเกตเห็นเขาจะใจแค่ไฟฟ้าแค่จุดเดียว
ครับ
การหายใจ
สองจุดจุดหนึ่งคือสูบน้ำเข้าสูบไอ้กากเข้าจุดที่สองคือสูบน้ำขึ้นแห้ง แต่การเอาออกทุกอย่างจะใช้ระบบ แรงกด จะใช้แรงกดเพราะว่าน้ำจะอยู่สูงแต่ท่อนี้จะอยู่ข้างล่างพอท่ออยู่ข้างล่างเนี่ยเวลาเขาเปิดท่อเนี่ยมันจะทำให้น้ำไปกดเอาตะกอนออก ไปกดเอาตะกอนออก
ก็คือจากตรงนู้นแล้วก็มาตรงนี้ตรงนี้ก็คือขี้ไก่นะคะเขาก็
ผมสาดดิน
มาตักแห้งแล้วก็เอาไปเป็น
นะ
มันสาดใส่ดินแล้วนะ
ปุ๋ยต่อนะคะ สามารถขายได้
นี่ก็คือ
ครับมันสาดใส่ดินแล้ว
ทำรายสร้างรายได้ได้ค่ะ บริเวณรอบๆค่ะ
หรือบางครั้งไอ้โดยมากจะเป็นร่อนผงนักกว่า จะร่อนผงนักกว่าเพราะว่าไอ้อัดเม็ดดีมันละลายยาก แล้วมันแปลงเพราะว่าขั้นตอนมันเยอะกว่า
นี่เป็นโรงงานทำปุ๋ย
อันนี้ เครื่องผสม
อันนี้เป็นเครื่องร่อน เป็นเครื่องอัด
จะลองก็เอาลองเอาถังนี้ไปหิ้วขึ้นมาเลย อ่ะ
อ๋อ
จะลองตัก
อันไหนตัวนี้นะ
นั่นนั่นนั่น
เราไป อยู่ฟาร์มแล้ว
ตอนนี้เราก็กำลังจะลองทำ ปุ๋ยขี้ไก่ดูนะคะ ค่ะ อุ้ย
อืม อันนี้ขี้ไก่นะครับผมจะเอาไปใส่ในเครื่องนู้นครับ หนักเหมือนกันครับหนัก อันนี้คือที่ยังไม่ได้
นี่เป็นห้องของเรา
ตากแห้งเลยนะ
ปุ๋ยจะได้
เอาไปเทลงเลยก่อน
นี่ก็เอา
แล้วก็
การ
โฟม
ไม่คุย เอาไม่คุย เอามือคุยออกเลย
อันนี้หล่นเหรอ
อันนี้ผมเป็นห้องบด
การบดนะคะ
เนาะเอียงพิหน้า คุณข้างเหมือนกัน
อันเมื่อกี้คือขั้นตอนแรกค่ะ อันนี้คือขั้นตอนที่สองนะคะ
ใส่น้ำลงไป
ผสมน้ำ จะเป็นการเอาขี้ไก่ใส่ก่อนแล้วก็น้ำใส่ลงไปให้มันเกิดการแข็งตัวแล้วจะได้อัดเม็ดได้ง่ายๆเป็นเม็ดเล็ก หมด ไม่ประมาณอัดก้อน
มือเปื้อน
ไปใจปุ๊บ เข้าไปในสวน
อันนี้เอามาใช้
ก็การนำไปใช้ก็ต้นไม้
ต้นไม้ทั่วไป
ค่ะก่อนจะ กลับไปพวกเราขอมอบของที่ระลึกเพื่อเป็นสิ่งตอบแทนที่คุณลุงอลาม ให้เกียรติมาเป็นวิทยากรแนะนำความรู้เกี่ยวกับ ก๊าซธรรมชาติจากขี้ไก่จากฟาร์มห้วยน้ำลีนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
จะขอตามรอยของพ่อ